สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในช่องเฮียอวยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ ฝากเพจของเฮียด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเฮียอวยนะครับ วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับดูฟุตบอลแล้วก็เชียร์ฟุตบอล ที่ทีมชาติไทยนะครับ U17 นะครับจะพบกับมาเลเซียด้วยนะครับ จะเตะในเวลา 19 นาฬิกานะครับที่สนาม ปทุมธานีสเตเดียมนะครับหรือสนามของ BG นั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเฮียก็มีฟุตบอลนะครับมาให้คัดสรร เลือกสรรแล้วก็ฟุตบอลที่น่าเชียร์มาให้ FC ทุกท่านนะครับ3 คู่ 3 ทีมเช่นเดิมนะครับ เราไปเริ่มคู่แรกนะครับในฟุตบอล ชิงอันดับ 3 นะครับในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับนะจะเตะในเวลา 2 ทุ่มบ้านเรานะครับ ระหว่างเนเธอร์แลนด์นะครับกับอิตาลีนะครับเนเธอร์แลนด์น่าจะได้เปรียบนิดๆนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านแต่ว่านัดที่แล้วก็พลาดท่านะครับ ไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับแพ้ให้กับทางด้านโครเอเชียไปนะครับก็ทำให้ต้องมาชิงที่ 3 กับอิตาลีนะครับอิตาลีก็โดนทีเด็ดของสเปนนะครับ เล่นพลาดกันเองนะครับก็แพ้ให้กับอิตาลีแพ้ให้กับสเปนไป2-1นะครับก็ต้องมาชิงอันดับ 3 กัน วันนี้ก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับนะผู้เล่นในบางตำแหน่งกันบ้างนะครับทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วก็อิตาลีนะครับเพราะว่านัดที่แล้วก็เห็นความผิดพลาด กันเป็นบางส่วนไปบ้างแล้วนะครับ เราไปดูสถิติในการพบกันนะครับนะในคู่นี้นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับ9 นัดหลังสุดเนี่ยที่พบกับอิตาลีมานะครับชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็เสมอกันไป4 ครั้งนะครับและแพ้ไปถึง4 ครั้งเท่าแล้วก็อิตาลีนะครับชนะไป4 ครั้งนะครับ ส่วน 10 นัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าอัศวินสีส้มฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ6นะครับเสมอ3และแพ้1นะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ เนเธอร์แลนด์นะครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับก็ เฮียก็เชียร์ทั้งฟันไดทั้งกักโปนะครับนะ <laughs> ก็วันนี้ก็น่าจะได้ลงเหมือนเดิมนะครับนะ ส่วนทางด้านอิตาลีนะครับ10 นัดหลังสุดนะครับชนะ5นะครับเสมอ1และแพ้4นะครับ โอเคส่วนความพร้อมของนักเตะนะครับก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทั้ง2ทีมนะฮะ ที่ไม่มีชื่อติดอยู่แล้วก็ทางของฮอลแลนด์ก็เดลิกนะครับก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ต้องรอทางฝั่งอิตาลีอาจจะต้อง ทดสอบความฟิตของบัสโตนี่นะครับแล้วก็อาจจะได้ลงด้วยนะฮะในนัดนี้นะครับ เป็น3ประสานของอินเตอร์มิลานเลยนะครับนะก็คงวันนี้ก็คงจะได้ลงแหละครับนะเพราะว่าบัสโตนี่แล้วก็อาซาบี้ก็ถือว่าเป็นนัก กองหลังที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนะ ส่วนทางด้าน เนเธอร์แลนด์นะครับฮอลแลนด์นะครับโรนัลด์คูมันก็คงจะ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับอาจจะใช้บอตแมนนะครับหรือว่าฟันไดนะครับมายืนแล้วก็นาธานาเก้นะครับ มาเล่นเป็น แผงหลังรวมถึงดุมฟรีด้วยนะครับหรือดุมฟรีหรือดุมฟรายนั่นเองนะครับ ตรงกลางก็อาจจะใช้ไวนันดุมนะครับ เดรูนนะครับแล้วก็แฟรงกี้เดยองเหมือนเดิมนะฮะส่วนกองหน้าก็คงจะเป็นกักโปเป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านอิตาลีก็คงจะตรงกลางก็คงเป็นบาเลล่านะครับจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็ แวลตินะแล้วก็มีตัวป่วนอย่างคิเอซ่าแล้วก็เปเลกินี่นะครับ ส่วนความเห็นของเฮียนะครับในคู่นี้นะครับจากสถิตินะครับเปิดมาเนี่ยคือสูสีกันมากเลยทีเดียวนะครับทั้ง2ทีมนะครับทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วก็อิตาลีนะครับแต่เนเธอร์แลนด์คงจะได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์นะครับแต่วันนี้ยังไงแฮนดิแคปเนี่ยมันน้อยซะเหลือเกินนะครับก็เลย ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้เฮียเชียร์เนเธอร์แลนด์นะฮะโอเค ไปถึงคู่ที่2นะครับคู่นี้เป็นคู่ชิงนะครับยูฟ่า เนชั่นลีกนะครับระหว่างโครเอเชียนะครับกับสเปนนะครับ สถิติในการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับ6นัดที่เคยพบกันมานะครับโครเอเชียชนะไป2นะครับสเปนชนะไป3และเสมอกัน1ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของโครเอเชียนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ3นะครับเสมอ6และแพ้1นะครับหนักไปทางเสมอนะครับโครเอเชีย เล่นเป็นทีมรองทีไรนี่รู้สึกว่าจะมีผลทันทีนะครับโอ้ จากสถิติแล้วนะครับโอ้โห 85% เลยนะครับในการเปิด แฮนดิแคปขึ้นมานะครับส่วนทางด้านสเปนนะครับ10นัดหลังสุดนะครับก็ชนะไป5นะครับเสมอ2และแพ้3นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับก็ อยู่กันครบนะครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอะไรเพิ่มนะครับทางด้านของโครเอเชียก็ขาดแค่ กองหลังคนเก่งนะครับอย่างจัสโก กวาดิโอนะครับนะแค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ นักเตะอย่าง ซูตาโร่นะครับมาตินเอลิกโซซ่านะครับยูราโนวิชนะครับก็สามารถทดแทนกันได้ดีเป็นอย่าง ดีอยู่แล้วนะฮะ ก็ตรงกลางก็ลูก้าโมดิชนะครับโบรโซวิชโควาซิชนะครับรวมถึงยังมีวราซิชอีกนะครับแล้วว่าอีวานูเวกอีวานูเชสนะครับ แล้วก็ แดนหน้านะครับแนวรุกก็จะเป็นมาริโอปาราซิตนะครับแล้วก็กามาริชนะครับ อีวานเปริซิตพวกนี้นะครับ มีตัวสอดแทรกอย่างเพชรโควิดอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะที่สามารถทำได้ดีนะครับส่วนสเปนนะครับกองหลังก็คงจะใช้ราป็อกนะครับนะ กาปาคาวนะครับแล้วก็ จอร์ดี้อัลบ้านะครับเป็นหลักนะครับส่วนแดนกลางก็อาจจะใช้ ดานิโอโมนะครับแล้วก็ โรดี้นะครับกาบี้พวกนี้นะครับหน้าเป้าก็อาจจะใช้เป็นอัลเบโตโมโรต้านะครับนะหรืออาจจะใช้ ถ้าไม่ดีขึ้นก็ยังมีอันซูฟาตินะครับโคเซลูพวกนี้นะครับรวมไปถึงโรดิโกโมเรโนด้วยนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ในการเปิดออกมานะครับเปิดแฮนดิแคปออกมาเนี่ยสเปนนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 57% นะครับในการที่จะเป็นผู้ชนะนะครับส่วนโครเอเชียนะครับอย่างที่เฮียบอกนะครับ 85% นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับสเปนเนี่ยมีแฮนดิแคปเป็นต่อเฮียก็ขอเชียร์ไปที่โครเอเชียนะครับไม่น่าจะแพ้นะฮะก็อาจจะได้ดู 120 นาทีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโครเอเชียเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับโอเคคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่โครเอเชียนะครับ แล้วมาถึงคู่สุดท้ายนะครับก็เป็นการชิงแชมป์ คอนคาเคฟเนชั่นลีกนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับแคนาดานั่นเองครับวันนี้เตะในบ้านสหรัฐนะครับสหรัฐได้เปรียบเหลือเกินนะครับ แล้วก็ทั้งสองทีมนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็น ทีมที่ใช้นักเตะดาวรุ่งแล้วก็ผสมผสานกับนักเตะตัวเก๋าๆนะครับแล้วเล่นกันได้ดีทั้ง2ทีมนะครับคู่นี้นะฮะสถิติในการพบกันนะครับ10 นัดหลังสุดมาเนี่ยแคนาดาชนะไปแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับส่วนสหรัฐอเมริกานะครับเอาชนะไปได้ถึง5 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไป3 ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน10 นัดหลังสุดของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างดีนะครับ10 นัดนี่ชนะไป4นะครับเสมอ4และแพ้แค่2 นัดเท่านั้นเองส่วนแคนาดานะครับ10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ5นะครับเสมอ1และแพ้4นะครับส่วนตัวผู้เล่นนะครับก็ ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีตัวผู้เล่นที่ ถือว่า ดีนะครับนะมีความคล่องนะครับแล้วก็มี ระบบที่เป็นสมัยใหม่มากขึ้นนะครับส่วนแคนาดานะครับ ก็อาศัยทีมเวิร์กนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่น ก็ยัง มาตรฐานก็ยังน้อยกว่าสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าอย่างคริสเตียนพูลิซิชอย่างพวกโจวานนี่เรน่าพวกนี้นะครับได้เล่นในลีกยุโรปดังๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านของแคนาดาเนี่ยก็คงต้องพึ่งกองหน้าอย่างโจนาธานเดวิดนะครับที่เล่นอยู่กับลีลนะฮะก็ต้องฝากความหวังไว้ที่นี่นะครับความน่าจะเป็นของเกมในเกมนี้นะครับเฮียก็ยังมองว่านะครับสหรัฐอเมริกานะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศ น่าจะไม่ประมาทนะครับไม่ประมาททางด้านแคนาดาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารู้พิษสงกันดีเคยเจอกันมาหลายรอบแล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญบอลคู่นี้นะครับบ้านใครบ้านมันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เตะในบ้านของสหรัฐอเมริกา เฮียก็มองว่าสหรัฐอเมริกา น่าจะคว้าแชมป์ไปได้เป็นที่แน่นอนคู่นี้จะเตะในเวลา 7:30 น.เฮียขอเชียร์ไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ เอาละครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับใครที่เข้ามาชมจนจบนะฮะเฮียก็ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของเฮียไว้ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็ทัศนะฟุตบอลดีๆนะครับมา ให้กับ FC ทุกท่านด้วยแล้วฝากเพจของเฮียด้วยนะครับนะเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับได้ร่วมสนุกกันในช่วง ฟุตบอลเปิดฤดูกาลนะครับอย่าพลาดนะครับนะไปกดกันนะไปกดกันไปกดกันแล้วพรุ่งนี้ ก็มาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ